สวัสดีครับจาก ENDUPAK นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่จะมาแนะนำ บรรจุภัณฑ์ จาก ถุงพลาสติกนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรา ในวันนี้ก็จะมาให้ดูตัวอย่างของ การนำ ถุงพลาสติกชนิด HDPE นะครับเอามา เป่าลม ให้พองลมแบบนี้นะครับเพื่อใช้สำหรับช่วยป้องกันกระแทกสินค้านะครับ ซึ่งอันนี้ เป็นของสินค้ายี่ห้อหนึ่งนะครับสังเกตว่า จากฉลากนี้ก็มีการบ่งบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็น พลาสติกชนิด HDPE นะครับ โอเคแต่ว่า อย่างที่ พวกเราทราบกันนะครับโดยผมไปเช็คข้อมูลมาให้นะครับเพื่อเอาตัวเลขมาอ้างอิงเนี่ยจริงๆแล้วพลาสติกชนิด HDPE เนี่ยนะครับหรือถุงไฮเดนที่เราใช้กันเนี่ย มันไม่สามารถจะ ต้านทานการซึมผ่านของอากาศได้ 100% นะครับนั่นแปลว่าอากาศเนี่ยจะสามารถอากาศและความชื้นเนี่ยจะ สามารถจะค่อยๆ ทะลุหรือซึมผ่านตัว ชั้นของ ถุงพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับหรือสามารถซึมเข้าไป แต่อย่างกรณีที่เราเป่าลมไว้เนี่ยครับตัวลมเนี่ยก็จะค่อยๆซึมออกมานะครับส่วนที่ถ้าเป็นพลาสติกชนิดHDPE เนี่ย จะมีที่ความหนาประมาณ30ไมครอนซึ่งผมก็ กะเอาว่า ถุงที่เขานำมาใช้เนี่ยก็หนาอยู่ประมาณ 25-30 ไมครอนเนี่ยนะครับจะมีอัตราการซึมผ่านของ ไอน้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.3 กรัม ต่อตารางเมตรต่อวันนะครับ แล้วก็สามารถต้านทานการซึมผ่านของ ออกซิเจนได้ถึง 600 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อตารางเมตรต่อวัน แล้วก็สามารถต้านทาน ก๊าซชนิดอื่นพวกไนโตรเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกนะครับ แต่ทั้งนี้ จากข้อมูลเนี่ยจะเห็นว่า อากาศ และก็ความชื้น จะสามารถซึมผ่านนั่นแปลว่าในวันหนึ่งนะครับเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไอ้ตัวถุงตัวนี้ก็จะค่อยๆแฟบลงแฟบลงจน อากาศข้างในก็จะ ซึมออกมาจนหมดนะครับหรือว่ามีความดันเทียบเท่ากับบรรยากาศภายนอกนะครับ อันนี้ก็เอามาแชร์กันนะครับว่าการนำถุง พลาสติก ชนิด PE นะครับไม่ว่าจะเป็น LDPE หรือ HDPE มาใช้ในการ กักเก็บลมหรืออีกนัยยะหนึ่งคือทางตรงกันข้ามคือต้องการทำเป็นสุญญากาศเนี่ย จะไม่สามารถต้านทานการซึมผ่านของอากาศได้ 100% คือแปลว่าอากาศจะค่อยๆซึมผ่านไปทีละนิดนะครับ ฉะนั้น เราจะเห็นว่า ถ้า ใน ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าบางชนิดที่เขานิยม ทำเป็นถุง เรียกว่า สุญญากาศนะครับก็จะนิยมใช้ถุงลามิเนตมากกว่านะครับคือมีการนำ พลาสติกมาประกบกันมากกว่า1ชั้นขึ้นไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำข้อมูลถือว่ามาแชร์กันประมาณนี้ครับคลิปหน้าเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับขอบคุณมากครับ